เราจะไปเริ่มต้นเป็นประเด็นที่ เอ๊ะมันก็มีทั้งเสียงสนับสนุนเสียงคัดค้านท้วงติงกัน
ครับ
เซ็งแซ่ไปหมดเลยนะ
ครับ
ก็คือเรื่องของกฎหมายทำแท้ง
ใช่ครับ ก็มีข่าวออกมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับว่าราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พรบเพิ่มเติมเรื่องของ อ่าการทำแท้งนี่แหละ ก็คือเป็นภาษาง่ายๆคือกฎหมายทำแท้งผ่านแล้ว ก็คือให้หญิงตั้งครรภ์อายุไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ สามารถทำแท้งได้ แต่ก็มีเงื่อนไขอยู่นะ
อืม
ว่าอะไรยังไงนะหลัง สิบสอง สัปดาห์แล้วจะต้องยังไง
อ่ามีรายละเอียดพอสมควรแต่ที่มากฎหมายฉบับนี้น่าสนใจ
ครับ
เอ่อเขาบอกมันเริ่มต้นจากการที่มีผู้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
กฎหมายทำแท้งเนี่ย
ครับ
นะฮะก็มีรายละเอียดในการที่เขาไปร้องแล้วคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนำมาซึ่งการต้องมาแก้ไขกฎหมายทำแท้งและทำให้เกิดการทำคลอดกฎหมายทำแท้ง
อืม ครับ
ฉบับที่เพิ่งจะประกาศในราชกิจจา
ฉบับล่าสุด ครับ
นุเบกษา
อืม
นะฮะเราเราเรานี้เราจะไปฟังมุมมองนะฮะเพราะว่าท่านก็ออกมาท้วงติงคัดค้านกฎหมายฉบับนี้อยู่หลายประการนะฮะก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภานะฮะ
ครับ
สวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณหญิงหมอครับเรื่องกฎหมายทำแท้งนี่เห็นว่าคุณหญิงก็มีมุมมองที่ที่ที่คัดค้านอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าไล่ไล่ตามทั้งระบบนะคะ การเริ่มต้นแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถ้าประชาชนรู้นะ มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณหมอคนหนึ่งเข้าไปทำแท้งแล้วถูกจับ
อืม
อืม
แล้วก็มีคนคิดประเด็นทางกฎหมาย ก็เลยนำเอาไปร้องเรียน ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างเงี้ย สังคมรับได้ไหมนะนี่หนึ่งอันที่หนึ่งนะคะ
ครับ
อันที่สองสิ่งที่สังคมไม่รู้ก็คือหลักการในการพิจารณาที่อนุญาตให้แก้ค่ะนะคะ มันเป็นหลักการของการแก้โดยมองว่าครั้งที่ผ่านมาเราเอาแต่สิทธิ์ของผู้หญิง
อืม
เราไม่ได้แคร์ถึงสิทธิ์ของอันผู้ผิดครั้งที่ผ่านมาเราเอาแต่สิทธิ์ของเด็ก
ครับ
แต่ผู้หญิงควรจะมีมีสิทธิ์ในการที่จะจะจัดการตัวเอง กับอันที่สองในหลักการสำคัญนะคะ ที่ที่มติรัฐศาลรัฐธรรมนูญก็คือเอ่อเป็นเรื่องที่สังคมมีความเปลี่ยนไป หมายความว่าสังคมเดี๋ยวนี้มันยอมรับกันได้แล้วเรื่องทำแท้งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
อืมอืม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเหมือนกับเรามองในหลักการอย่างนี้ว่า เอ๊ะทำไมไม่คำนึงถึงสิทธิเด็ก
อืม
อ่า ปรากฏว่าสุดท้ายค่ะ มันมา พอบอกว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะ มติที่ศาลสั่งเนี่ยก็คือให้แก้สามศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะ
อืมอืม
รัฐบาลก็ไปออกกฎหมาย สิ่งที่ออกกฎหมายมาเนี่ย มันเหมือนจะดูไม่รอบคอบ เช่นหนึ่งอนุญาตให้ทำแท้งได้เลยนะคะ
ครับ
ไม่เกินสิบสองอาทิตย์ค่ะ
อืม
สองที่รัฐบาลแก้ก็คือ เติมหมวดของคนพิการค่ะ
อืม
ความพิการก็คือคนพิการเนี่ยก็คือถ้าถ้าไม่ใช่คนพิการท้องถ้าเด็กพิการเนี่ยแล้วบอกว่าทุพพลภาพรุนแรงเนี่ย ให้ทำแท้ง
ครับ
ซึ่งอะไรวะที่จะให้ทำแท้งได้ในประมาณนั้นนะคะ
อืม
เอ่อเพราะนั้นเอ่อของเดิมมันก็จะมีเอ่อเรื่องเอ่อเรื่องเด็ก เรื่องอายุครรภ์ไอ้เรื่องเป็นสุขภาพแม่กับเรื่องของถูกข่มขืนอยู่แล้วแล้วก็เติมอีกสอง
ครับ
ปรากฏว่าพอเข้าสู่สส กฎหมายเนี่ยมันมีล็อกด้วยรัฐธรรมนูญคือสามร้อยหกสิบวันจะต้อง ทำให้เสร็จเรียบร้อย
อืม
อืม
เอ่อแต่มันไม่มีใครรู้เรื่องเลยสังคมก็ไม่รู้เลยชมรมอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ อาจจะรู้อยู่ในบางส่วนเท่านั้นเองปรากฏว่ากฎหมายเนี่ยเข้าสู่สสในเดือนกันยายนค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็มีเวลาเหลืออยู่ไม่มากถูกไหมคะสสเนี่ยพิจารณาในช่วงกันยายนเนี่ยเสร็จเอาปลายเดือนธันวาคมค่ะ สิ่งที่สสเติมลงไปเนี่ยเป็นอันตรายนะคะคือด้วยความห่วงใยก็คือสสได้เพิ่มก็คืออายุสิบสองครรภ์อายุครรภ์นะคะสิบสองถึงยี่สิบ
อืม
ก็ยังสามารถทำแท้งได้อีกโดยให้ให้อยู่ที่ที่ที่คุณหมอทางสาธารณสุขหรือแพทยสภาประมาณนั้น และแก้อันเรื่องข่มขืนค่ะว่า
อืม
ไม่ต้องไปแจ้งตำรวจก็ได้
อืม
ถ้าบอกคุณหมอว่าถูกข่มขืน ให้คุณหมอทำแท้งได้เลย
ครับ
คือในฐานะเราที่เป็นเป็นมุมมองเอ่อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสวอย่างเดียวนะเป็นคนที่ทำงานด้านนี้เรามองว่าสมัยก่อนเนี่ยแต่ก่อนหน้าที่จะแก้กฎหมายเนี่ย
อืม
มันก็ค่อนทำทำคือมีเด็กที่ถูกทำแท้งให้ตายอ่ะ เยอะมากอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
คือคือเราเหมือนเราไปแก้ที่ปลายเหตุอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือมาในฐานะสวทำอะไรไม่ได้เพราะว่า มันเข้าสภาเนี่ยกลางมกราแล้วก็มีข้อบังคับว่า จะต้องออกคือจะต้องประกาศใช้ในวันในกลางเดือนคือที่ผ่านมาเนี่ยค่ะต้นเดือนกุมภาพันธ์ตามตามตามหลักรัฐธรรมนูญนะคะ
อืม
อืม
เลยเราเลยมีความรู้สึกถูกมัดมือชก
อืม
นั้นในมุมหนึ่งเนี่ยเอ่อไม่สามารถทำหน้าที่ได้เต็มที่ และก็ที่สำคัญที่สุดคือกฎหมายใหญ่ประมาณนี้นะคะมันขาดซึ่งความรอบคอบซึ่ง รัฐบาลอ้างเรื่องเรื่องโควิดไม่ได้แต่คิดว่าเป็นเพราะว่าไม่ทันได้ดูให้ดีหมายความว่าไม่ทันระวังซ้ายระวังขวาหมดไปนึกถึงเรื่องโควิดประมาณนั้น กฎหมายที่ออกมาเอ่อเรียกว่าเป็นกฎหมายที่ไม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 ่ทำให้สังคมดีขึ้นแย่ลงด้วยซ้ำไป
ครับ
นี่เป็นความเห็นคร่าวๆก่อนนะคะ
อืม
ครับ อันนี้เนี่ยที่คุณหญิงกังวลที่สุดก็คือกลัวว่าพอมันออกกฎหมายมาแบบนี้แล้วจะทำให้คนแห่ไปทำแท้งกันมากขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับคือคือเนื่องจากเราอ่ะไปอ้างสิทธิของผู้หญิง เสร็จแล้วไอ้ที่นอกจากผู้หญิงจะไปทำแท้งมากขึ้นแล้วเพราะว่ามันมันเปิดโอกาสแบบชนิดที่ไม่ต้องมีเหตุผลมากเลยนะคะ
ครับ อืม
สิบสองวีคนี่คือทำไปเลย นะคะและสิบสองถึงยี่สิบที่เขาเพิ่มมาเนี่ยในความหมายคือ ไม่เกี่ยวกับข่มขืนไง
อืม
มันกลายเป็นว่าสมมุติว่าเศรษฐกิจไม่พอรู้สึกเครียดสามีทิ้งคุณไปหาเลยก็อยู่ที่ดุลพินิจอะไรประมาณนี้นะคะที่คุณหมอจะออกให้ซึ่งในมุมนึงนี่ก็มองว่า ในหลักธรรมชาติเราควรจะมีความรู้เพื่อจะป้องกันตัวแล้ว รัฐบาลเนี่ยนะคะมันก็ควรจะคือรัฐะเนี่ยควรจะทำหน้าที่ในการวางหลักมากกว่าที่จะไปแก้ปลายเหตุไปอนุญาตให้ทำและไอ้ที่สำคัญที่ห่วงมากที่สุดคือเรื่องไปทำทำแท้งคนที่เด็กในท้องที่พิการค่ะ
อืม
ใครจะเป็นคนบอกว่าเขาจะทุพพลภาพมากจริงไหมคะ
อืม
ใช่ปะคะเพราะว่าเขาใช้คำว่าทุพพลภาพรุนแรงนะคะประมาณนั้นค่ะนี่แหละค่ะที่ที่ห่วงมากๆคือเรื่องสองเรื่องนี้คือทำแท้งที่เพิ่มขึ้นกับทุพพลภาพค่ะ
อืม ครับเอ๊ะแต่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ไปชี้ใช่ไหมครับว่าจะต้องไปแก้ในจุดไหนอย่างไรใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่บอกแค่ว่าให้ทำแก้ร้อยหนึ่งค่ะสามร้อยสามร้อยหนึ่ง
อ่าโดยโดย
สาม
ค่ะ
โดยบอกว่ากฎหมายเดิมเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญหกสิบ
ร้อยหนึ่ง
ใช่ค่ะแค่นั้นเองศาลไม่ได้บอกว่าตรงนี้ต้องทำอย่างนี้ตรงนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
อืม อืม
อืม
อ๋อแต่ก็มีการไปยกร่างแก้ไขกันเข้ามา
แล้วที่เอ่ออีกอันหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นทั้งฝ่ายกฎหมายรัฐบาลฝ่ายกฎหมายของกฤษฎีกาหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆมันมีช่องค่ะกฎหมายใหญ่ขนาดเนี้ยกฎหมายกระเทือนสังคมขนาดเนี้ยเอ่อได้ฟังจากคนที่พูดคืออดีตเอ่อผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญนะก็คือท่านจรัญ ภักดีธนากุลน่ะ ท่านเป็นคนบอกเองว่าสามารถใช้มาตราอะไรสักมาตราหนึ่งอะค่ะพอดีจำไม่แม่นจะพูดมาทำประโยคแป๊บเดียว ของพรบของศาลรัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญยื่นขอให้ยืดเวลาได้ไม่จำเป็นต้องหนึ่งปีหนึ่งปีเป๊ะค่ะ
อืม
อืม
แต่ก็ไม่ทำไง
อืมอืม
เออทุกคนกลัวเสียหน้ากลัวอะไรไปหมดซึ่งซึ่งเราเองมันไม่เหลือคนที่เขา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 เรียกว่าไงอะทุกคนก็ไม่อยากให้รัฐบาล เสียโอกาส เสียดายจริงๆค่ะเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากแต่ว่าก็โหวต โหวตผ่านไปโดยที่สวทำอะไรไม่ได้ค่ะ
อืม
อืมทางสสสสวก็โปรดผ่านกันมาเป็นลำดับนะฮะ
คือคือสสเนี่ยต้องใช้คำว่าเขาแก้ค่ะ ทีนี้ด้วยความเคารพนะ และก็ด้วยความห่วงใย สภามีแต่เด็ก แล้วก็วิธีคิดคือวัยวัยเนี่ยน้อยลงแล้วก็วิธีคิดเนี่ยคือไม่ให้ความสำคัญกับ เอ่อเรื่องศาสนามากนักแล้วคือมองมองเรื่องศาสนาเป็นความงมงายอะไรประมาณเนี้ยคือไม่มองเรื่องหน้าที่มองเรื่องสิทธิ์ มองเรื่องสิทธิ์เป็นหลักเลยค่ะ
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ่อสิ่งเนี้ยมันจะทำให้สังคมเกิดความเปลี่ยนแปลงนะ
อืม
อืม
แม้ว่ามันจะผ่านออกมาหมดแล้วนะคะค่ะ
อืม คราวนี้คุณหมอกลัวว่ามันจะเกิดประเด็นที่อาจจะเป็นข้อที่ วุ่นวายขึ้นในสังคมอย่างไรถ้าถ้าสมมุติว่ากฎหมายสามารถบังคับใช้แบบนี้
ตอนนี้ไม่ต้องใช้คำว่ากลัวแล้วมันบังคับออกมาแล้วค่ะ
อืม
อ่านั่นสิฮะแล้วมันจะเกิดเคสอะไรยังไงที่ที่คุณ
ค่ะ เอ่อแน่นอน
คุณคุณอ่าคุณหญิงหมอกลัวอืม
การทำแท้งจะเพิ่มขึ้น หนึ่งนะคะเราเอาเรื่องธรรมดากันนะคะ
แต่
ครับ
การทำแท้งจะเพิ่มขึ้น
มันก็ต้องต้องต้องเห็นบอกว่าต้องเป็นต้องหมออย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ถูกถูกค่ะเขาให้หมออย่างเดียวค่ะ
อืม
อ่านอกจากการทำแท้งจะเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเอ่อสิ่งที่ตามมาก็คือว่า คือหมอส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้อยากทำแท้งนะ
อืม
แล้วก็หมอสูก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมทำแท้งเพราะว่าเราเป็นเมืองพุทธอะค่ะใช่ไหมคะบางอย่างเพราะนั้นนี่เป็นคร่าวๆกันนะที่จะเป็นปัญหาแต่อันที่สามที่เป็นปัญหามากๆแน่นอนทำไมเราไม่มีทางเลือกมากกว่าการทำแท้งรัฐต้องจัดหน่วยให้มีที่ปรึกษาค่ะ
อืม
คำว่าที่ปรึกษาก็คือรีบมาหารือนะคะมาต้องเขาเรียกเตรียมการว่าจะแก้ไขได้อย่างไรเช่นณปัจจุบันเนี่ยเรามีมูลนิธิที่ออกมาดูแลหญิงที่ต้องตั้งครรภ์อย่างโดดเดี่ยวอ่ะคือผู้ชายไม่รับเนี่ย
อืม
เขาก็เลือกไม่ทำบาปแล้วเขาก็ ตั้งท้องออกมาแล้วเขาก็สร้างอาชีพอะไรประมาณนี้นี่คือรัฐต้องตามทำนี่คือความห่วงใยที่รัฐไม่มี อีกอันนึงก็คือว่าการให้การศึกษาเด็กๆรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ว่า คุณต้องใส่ใจนะการมีเพศสัมพันธ์มันจะตามมาด้วยเรื่องนี้อ่า
อืม
คลินิกที่เขาปรับประจำเดือนนะคะนั่นก็คือถ้าประจำเดือนมันไม่มาเนี่ยคุณต้องรีบไปภายในเจ็ดวันอะไรประมาณนี้มันปรากฏว่าเรื่องราวเหล่านี้
อืม
รัฐก็ไม่ได้ทำให้มันเป็นที่รับรู้มากนะ
อืม
คือมันจะก้าวขึ้นไปสู่การทำลายชีวิต
ครับ
ที่อายุครรภ์สิบสองถึงยี่สิบปีมากขึ้นตรงนี้เราไม่ห่วงเรื่องความผิดต่อ ศาสนาเหรอคะใช่ไหม
อืม
ครับ
ครับฮะคุณหญิงหมอมีมีเอ่อข้อแนะนำที่จะเป็นทางออกไหมครับในเมื่อกฎหมายก็บังคับใช้แล้ว
ค่ะ เอ่อต้องสร้างองค์ความรู้ให้กับหญิงและชายค่ะ ว่าสรีระของเราเนี่ยมันมีความต่าง นะคะมันมีความต่างมันเลยกำหนดหน้าที่นะคะ ยังไงผู้หญิงเนี่ยมันเป็นฝ่ายที่ที่ที่เราต้องแบกภาระเรื่องการตั้งท้องเพราะนั้นเมื่อความไม่พร้อมเนี่ยเราต้องระมัดระวังตรงนี้ซึ่งซึ่งไม่ใช่บอกว่าโอ้มันเรื่องสิทธิ์ไม่ใช่มันไม่เท่ากันจริงๆนะคะอันนี้ก็คือการศึกษาสองก็คือการเข้าใจเรื่องการปฏิสนธิค่ะ นะคะการปฏิสนธิมันจะเกิดอย่างไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่เห็นต้องกังวลเลยอะไรประมาณนั้นเอ่อเอ่ออันที่สามก็คือเรื่องการควบคุมก็คือการคุมกำเนิดทุกประเภทอะค่ะ เอ่อจะทำอย่างไรไม่ให้มันมี การตั้งท้องที่เรายังไม่อยากได้คือไอ้เชิงป้องกันเนี่ยน่าจะสูงกว่าแต่สุดท้ายเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องให้ผู้ชายได้รับรู้เพราะว่าคือถ้ามันเกิดตั้งท้องขึ้นมานะ แล้วเขาอยากจะเอาไว้เนี่ย เราจะทำยังไงกับผู้ชายผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบจริงไหมคะ
อืมอืม ครับ
ครับ
คือพูดพูดกันตามหลักอ่ะว่ามันมาคนละครึ่งจะบอกว่าเอ้ยฉันไม่รู้ฉันแค่มีเพศสัมพันธ์ด้วยอ่ะผู้หญิงก็ต้องว่ามาที่ว่ายอมไหมที่ผู้ชายคิดอย่างนี้ไอ้
อืม
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยเราเราภาพพูดกันภาพกว้าง
อ๋อในความหมายคุณเอ่อคุณหมอก็คือว่าไอ้ไอ้กฎหมายฉบับนี้มันปลายทางปลายทางเนี่ยมันคงทำอะไรไม่ได้แล้วมันต้องไปว่ากันต้นทางเอาให้เข้มแข็งตรงนั้นใช่ไหม
และ ใช่ค่ะใช่ค่ะกฎหมายมันออกมา
อืม
อ๋อ
แล้วทำอะไรไม่ได้ละว่ามันก็ไปว่าที่ต้นทาง
อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะต้นทางหรือปลายทางเนี่ยน่าห่วงที่สุดค่ะ คือการทำลายชีวิต ผู้ที่มีความพิการ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมอะค่ะ
ครับ
เขาไม่ได้อนุญาตให้คุณหมอทำแท้งเลยนะ เพราะว่าดาวน์ซินโดรมมันไม่ได้ออกมาพิการแบบรุนแรงทั้งหมด
อืม มันก็เป็นกฎหมายสมัยฮิตเลอร์เคยมีนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นดาวน์ซินโดรมก็ให้ทำลายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอืม
แต่ตอน นะคะ เรานึกภาพที่เราทั้งบ้าอเมริกาอย่างอย่างอะไรดี อเมริกาเขาก็ไม่ไม่ให้ เพราะเขามองว่าเด็กเหล่านี้เกิดมาเนี่ย มันเขาก็อยู่มีชีวิตอยู่ได้ คือพูดง่ายๆคือกลับมาท้ายสุดที่ไม่เกี่ยวกับทำแท้งค่ะ ทุกสังคมในโลกนี้อยู่ได้ด้วยหลักสามหลัก แต่หลักที่สูงสุดก็คือหลักศาสนาแห่งชาตินั้น
อืม
หลักตามมาคือหลักกฎหมาย และหลักที่สามคือหลักวัฒนธรรม แต่ตอนนี้เราเราเอาวัฒนธรรมมาแก้กฎหมาย แล้วก็ไม่ต้องคำนึงถึงศาสนา มันก็เลยกลายเป็น เป็นสิ่งที่ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับ
ค่ะยินดี
ขอบคุณครับ
คุณหมอคุณหญิงครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
อืม
นี่นะก็